รอบนี้นะครับเป็นการกลับมาของ 3bb ครับหลังจากที่ผมยกเลิกตัว 3bb ไปเมื่อ สาม เดือนก่อน แล้วก็ไปคว้าเอา True สามสิบทับสาม มา ซึ่งราคาประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีทั้งเคเบิลทีวี มีทั้ง โทรศัพท์มือถือ ซิมโทรศัพท์มือถือนะครับที่สามารถใช้งานฟรีได้ประมาณกี่นาทีไม่รู้แหละ แต่พอเราใช้เป็นงานจริงแล้วนะครับ การสตรีมมิ่งวิดีโอต่างๆนะครับ มีลักษณะของการสะดุดบางทีก็ ติดติดขัดขัดบ้าง ความเร็วโดยปกติการดาวน์โหลดด้วยปทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้แหละ แต่ว่ามันมาเสียตรงตรงความเสถียรมากกว่า ผมลองทั้งสายแลนนะครับ แล้วก็ทั้ง Wi-Fi ห้า กิกแล้วก็ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าเอาละกลับมาดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทำเรื่องยกเลิกของ True ไปเนี่ยก็เสียประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ก็บอกไว้เลยนะครับสำหรับคนที่ถ้าเกิดคิดจะยกเลิกเนี่ยมันจะมีทั้งค่าเดินสายของตัว Net True เอง แล้วก็มีทั้งค่ายกเลิกในการเดินสายและค่าอุปกรณ์ของตัว เคเบิลทีวีด้วยรวมกันประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ได้ยินครั้งแรกนี่ถึงกับช็อกเลยครับ หลังจากนั้นก็ไม่โอเคไม่เป็นไร ใช้งานไปปกติก็ได้อย่างน้อยจ่ายเดือนละเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับเหลือประมาณสักเก้าเดือนนะครับก็เท่ากับราคาที่จะต้องจ่ายเพื่อ ปิดบริการอยู่ดีฉะนั้นก็โอเคไปเปิด 3bb ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็ได้มาในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทที่ความเร็ว หนึ่งร้อยทับสิบ เมกะบิต ก็จะมาลอง test speed ให้ดูครับ โดยการ test ครั้งแรกนะครับ จะเป็นการ test ที่ในในบ้านเราแล้วกันนะ เรียกว่าในบ้านแล้วกัน ซูมนิดนึงอ่าในไทยนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากเอ่อ 3bb Broadband นะครับ แล้วก็ host เป็น เอ็น ซี ไอ ซี ping เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ มิลลิวินาที โอ้โห ตัวเลขหนึ่งร้อย เรียกว่าเกเกือบพังนะฮะ วิ่งกันถึง หนึ่งร้อยสาม เมกะบิตต่อวินาทีเลยทีเดียว สำหรับคนที่ใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ เป็นเครือข่าย สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เนี่ย อาจจะวัด หนึ่งร้อย เมกะบิตไม่ได้นะฮะ เพราะว่าความเร็วมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด เมกะบิตต่อวินาทีเท่านั้นเอง ถ้าคุณติด 3bb หนึ่งร้อย หรือ ห้าสิบ เมกะบิตไปเนี่ย จะต้องเสียบสายแลนเท่านั้นนะครับ แล้วผมบอกได้เลยว่าสายแลนที่บ้านคุณเนี่ย ถ้าไม่ใช่กิกะบิตนะครับ มันก็วิ่ง หนึ่งร้อยทับสิบ อยู่ดี ความเร็วเนี่ยมันอาจจะคือเต็มท่อที่เหลือคุณก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ฉะนั้นถ้าเอาจริงๆนะครับ เปลี่ยน ต้องเปลี่ยนที่บ้านนะครับ เป็นเราเตอร์แบบกิกะบิต เป็นสาย แคท ห้า แคท ห้า อี นะครับ หรือไม่ก็เป็น แคท ไฟว์ แคท เอ่อ แคท แคท หก ไปเลยนะครับ เป็นสาย แคท หก ไป แล้วก็ถ้าเกิดอยากเล่น Wi-Fi และให้ความเร็วระดับ หนึ่งร้อย เมกะบิตด้วยเนี่ย ก็ต้องใช้ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็แนะนำว่า ต้องเปลี่ยนเกือบยกชุดเลย <laughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อะลองทดสอบดูแล้วนะครับ ความเร็วได้ หนึ่งร้อยสอง เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ อัปโหลดได้ถึง สิบเอ็ด เมกะบิต ก็มาเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์กันบ้างครับ เอ่อ เอาเซิร์ฟเวอร์ที่ใกล้บ้านเราขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแถวแถวช่วง อะไรดี เอ่อ เป็น เป็นจีนแล้วกันนะ เป็นจีน เอ๊ะ แต่เราส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปจีนนี่ใช่ไหม ก็ไปข้างๆบ้านเราก่อน อ่า นะครับ เป็นไงบ้างนะครับ ที่อยู่แถบๆใกล้ๆเรา โอ้โห ความเร็วตกเลยฮะ จริงๆแล้วก็มีความคาดหวังว่าจะได้ความเร็วสูงกว่านี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายๆครั้งก็มีการดาวน์โหลดไฟล์จากต่างประเทศบ้างนะครับ หรือเข้าไปดูไฟล์วิดีโอที่เป็นสตรีมมิ่งของต่างประเทศบ้างนะครับ แต่การเล่นเกมเป็นไง ผมว่า ping เก้าสิบเจ็ด มิลลิวินาทีเนี่ยไม่ใช่ เรื่องใหญ่เลยนะครับสำหรับการเล่นเกมผ่านเมืองนอก แล้วก็ที่เน็ต สาม เมกะบิตเนี่ยพออยู่แล้ว ถ้าถามว่าถ้าเกิดแชร์กันในบ้านเนี่ยมันพอไหม ผมว่าท่อที่ออกต่างประเทศนะครับ มันยังมันยังแคบอยู่ แต่ว่าลองดูนะครับ ค่าการอัปโหลดเนี่ยมากถึง สามจุดสาม เมกะบิต ผมว่าใช้งานได้เลยนะ แล้วก็ ping ระดับนี้เนี่ย จริงๆแล้วการที่เราเล่นเกมต่างประเทศเนี่ย ค่าอัปโหลดหรือค่าดาวน์โหลด ผมมองว่าค่า ping เนี่ยสำคัญกว่านะ คือถ้า ping เยอะเนี่ยยิงยิงยิงหัวเนี่ย เรียกว่า เจอศัตรูนี่ตัวหายแวบๆแวบๆเหมือนวาร์ปได้เลยนะเอาไปลองดูเซิร์ฟเวอร์อื่นบ้าง อ่าเดี๋ยวลองไปดูเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ไกลกว่านั้นอีกหน่อยนะครับนะครับผมลองซูมออก ไปดูแถบแถบ นี่เลย อเมริกา ไม่ใช่อเมริกาลาสินนะครับ แต่เป็น ยู เอส เอ หรือ United States of the America มาลองดูค่า ping กันก่อนครับว่าไกลขนาดนี้จะจะ ping เหลือแค่ไหน เอาลองมาดูแต่หน้าทางจะจะเยอะนะ โอ้สามร้อยมิลลิ แบบนี้ไม่ไหวฮะ แต่พูดถึงลักษณะของการดาวน์โหลดหรืออัปโหลดเนี่ยยังโอเคอยู่นะ นะครับ วิ่งมาถึง สิบห้าถึงสิบหก เมกะบิตต่อวินาทีเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูค่าอัปโหลดว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตัว Network ที่ผมใช้เนี่ยเป็น Network Wi-Fi นะครับ ต่อกับตัวเราเตอร์ เจ็ดห้าศูนย์ ซี เอ้ย เจ็ดห้าศูนย์ เอ ซี นะครับ ก็ให้ความเร็วในระดับเกิน สามร้อย หรือ สี่ร้อย เมกะบิตขึ้นไป ฉะนั้นการทดสอบด้วย Wi-Fi จึงไม่ไม่ได้มีผลทำให้แย่ลงนะครับ อ่ะมาลองดู ค่าอัปโหลดเนี่ยน่าจะได้เต็มครับ อยู่ประมาณ สิบ เมกะบิตต่อวินาที โอ้ ค่าอัปโหลดทำได้ดีเลยนะครับ ผมว่าในระดับนี้ถือว่าโอเคเลย สามารถดูอะไรที่เป็น เอช ดี ได้ อ่ะ เดี๋ยวหลังจากลอง test ดูแล้วนะครับ เน็ตเมืองนอกนะครับ แล้วก็ในประเทศเนี่ยก็เห็นความแตกต่างกันอยู่บ้าง ต้องลองใช้งานจริงๆดูครับว่าเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวมาลองดู Youtube ดีกว่านะครับ Youtube ถ้าดู Youtube ปกติมันก็คงไม่มีอะไรใช่ไหม เรามาดู Youtube แบบ โฟร์ เค เลยดีกว่าครับ อ่ะ มาดู Sony โฟร์ เค Demo กันว่าเป็นยังไงบ้าง แจ่มไหม ตอนนี้ขึ้นเป็น โฟร์ เค อยู่นะครับ ที่ระดับ สองหนึ่งหกศูนย์ พี แล้วก็ โอ้โห ไฟล์ดาวน์โหลดเป็นไงฮะ ฟืดฟืดฟืดเลย
Wake up. Open your eyes. This is Sony four K. Beyond four times the resolution of nineteen twenty by ten eighty, it will take you to another world.
โอ้การดูวิดีโอ โฟร์ เค เนี่ยเหมือนกับเป็นการที่เราข้ามไปอีกโลกหนึ่งเลยนะฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะความคมชัดเนี่ยมันเนียนกริบเลยนะครับ ระดับ สามแปดหนึ่ง สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดจอใหญ่ให้ดู โอ้แต่น่าเสียดายที่จอ iMac ผมยังไม่ใช่ โฟร์ เค นะครับ ไม่งั้นเนี่ยคงได้เห็นสีสันและความคมชัดมากกว่านี้ หลังจากเปลี่ยนเน็ตแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนจอ iMac ด้วย <laughs> ต้องขนาดนั้นเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่า
It is a world seemingly familiar, yet filled with fresh revelations. A young planet called Earth.
ลองกรอดูดีกว่าครับว่ากรอแล้วมันจะเป็นไง โอ้โห กรอทีก็ปื๊ดมาเลยฮะ โหลดปื๊ดปื๊ดเลยเห็นไหมครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
Sony four K captures nuances that escape the naked eye
ผม กรอข้ามไปสุดท้ายเลยนะครับ
to show you.
ป้าบ
If you think you've seen it all, prepare to be amazed. This is Sony four K. This is a new dawn.
โอ้โห แบบนี้ก็สนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะเลยนะครับ ก็จบไปสำหรับการทดสอบตัว สาม บี บี หนึ่งร้อยทับสิบ นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อที่ศูนย์ใกล้บ้านท่านเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้แบบสตรีมมิ่งดูก่อน ว่ามันเสถียรมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับการใช้งานจริง